เรื่องนี้ หลายๆคนก็เคยเห็นหลายๆคนยังไม่เคยเห็น
เรื่อง
เรื่องพี่ศักดิ์เป็น ตลกคาเฟ่
อ๋อมันมีช่วง
มันเริ่มต้นยังไงพี่อะ
มันช่วงชีวิตหนึ่งที่ สังทองนี่แหละ มันก็ต้องเกิดจากสังทอง
อันนี้เริ่มมาจากอาจารย์สังทองก่อน
เนี่ยพอสังทอง
ไอ้ที่พูดเป็นนู่นนี่นั่น
รู้สึก เฮ้ยบางพี่ยังจำสับสนว่าสังทองติดคุกหรือว่าสังทองเสียชีวิต
เดี๋ยวนะพี่มันมีอยู่คลิปหนึ่ง
เนี่ย
เก่าๆนะ
อืม
ที่ผมได้ฟังตอนที่พี่ศักดิ์อะ รับ ตอนที่ไปเรียนภาคใต้นะ รับส่งมุกกันอะ
อืม อ๋อ เพราะว่าสัง
คือตอนนั้นพี่ฝึกมาจากตรงนั้นแล้วใช่ไหม
โอ้ยมันโอ้โหมันเก๋าแล้วมันสังทองนี่เขามองหน้ารู้ใจ
มัน อ่า อ่า
ตลกที่วงก็ไม่รู้ใจเท่าพี่
เท่ากับว่าพี่ก็ต้องคอยรับมุกให้อาจารย์สังทองนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เอ้ยผมก็เป็นตลก
ถูกนั่นแหละ เอ้ยได้
กูก็เป็นตลกได้นี่
ได้
เอาตอนนั้นใช่ไหม
ตลกมาอยู่ที่วงนี่สังทองก็ยังไม่เอามาประกบเลย
อ่า อืม
เพราะมันรู้กันสองคนเนี่ยอย่างเขาจะเล่นอะไรเนี่ยเขาเหลื่อมไปสองตัวหนังสือเนี่ยเรารู้เลยเขาจะเล่นอะไร
อันนี้มีส่วนไหมที่พี่นั่งแบบนั่งรถอาจารย์สังทองไปตลอด
มันก็
มัน
เกี่ยวทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะเขาจะเอ้ยกูขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมึงรับตรงนี้กูหน่อยนะอะไร
เกี่ยวทั้งหมด น่าเขาเหลื่อมมาแค่ตัวหนังสือสองสามคำเนี่ยแหมอย่างเขาสมมติว่าเขากำลังร้องเพลงนี้เนี่ยเขาแหมระบบเสียงดีมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ยโอ้โหอย่างนี้
อ่า อืม
ได้พากย์หนังเขาเรื่องก็จะเฮ้ยพากย์ได้เหรอ
อืมอืม
หัวหน้าอ้าวนี่ไงไม่รู้ก่อนจะมาเป็นนักร้องเป็นนักพากย์เขาจะไปเลย
อ่า
เขาจะไปเลยพอจบอีตับนี้ปุ๊บเขาจะไปตับอื่นเขาก็จะเหลื่อมมาให้แต่คำสองคำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็สานต่อเลยไงไม่ต้องอะไรมาก
อันเนี้ยนะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะก่อนที่พี่ศักดิ์จะเข้ามาสู่วงการตลกเนาะอันเนี้ย
โอ้ย
หลังจากที่ เป็นตลกจากที่วงอาจารย์สังทองด้วยเป็นพิธีกรด้วยแล้วมาสู่ตลกคาเฟ่
นี่เนี่ย
ยังไงคณะอะไรก่อนคณะแรกเลย
เริ่มต้นนะ
อ่า
ถ้าเริ่มต้นจำไม่ผิดนี่ก็ เด๋อดอกสะเดาหรือดอนจมูกบานไม่แน่ใจ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งพอพี่พูดถึงอาจารย์ดอนผมเห็น ในวิดีโอมี
น่าจะทางนั้นน่าจะเป็นดอน
มีมีมี
น่าจะเป็นดอน
มีพี่นี่แหละ
เพราะอยู่บ้านเดียวกันด้วยไง
อ่าใช่นครสวรรค์ด้วยกัน
เขาอยู่หนองเบน
คือ มีผมเห็นแวบๆแต่ว่าก็ไม่ได้นานแต่ว่าพี่ไปอีท่าไหนไปสมัครหรือ รู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันก่อน
แล้ว แล้วเขาชวนหรือว่าไง
รู้จักกันก่อนรู้จักกันก่อน
อ่า
เพราะว่าครั้งหนึ่งพี่เคยพาเข้ามาเนี่ย
อ่า
เรียกกันว่าไอ้จวงไอ้จวง
อ่า
จวงดวงดี
อ่า
พามาอยู่วงสังทอง
เอ้า
พามาจากนครสวรรค์นะ
ไม่ใช่อาจารย์ดอนนี่นะเคยมาอยู่วงสังทองด้วยเหรอ
พา มาอยู่แล้วก็ สังทองเขาก็ให้ร้องเพลงชัยเมืองสิงห์นู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เพราะว่าสไตล์สังทองเขาไม่ชอบตลกแบบนี้
อืม
ไอ้นี่จะไปเมื่อก่อนนี้ประทวนสีแดงเขาจะดังมากอ่ะ
อ่า อ่า
เลิกล่างดีเลิกบนไม่ค่อยดีอะไรต่ออะไรเงี้ยสังทองเขาไม่ชอบ
คล้ายๆคล้ายๆอาจารย์ดอน
เขาก็เลยไม่ชอบ
โอ้โห
เออเขาไม่ชอบแล้วจังแต่เขาไม่ค่อยพอใจหรือเขาน้อยใจอะไรทั้งอย่างเนี่ย
คือ ไม่ตอนนั้นอาจารย์ดอนมีชื่อยังอยู่กับอเดอดูดีดอนอะยังใช่ไหมอ๋อ
ยัง ยัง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 
ยังเป็นพวกพี่อยู่
ยังเป็นเพื่อนมาจากนครสวรรค์เลยจวงดวงดีเลย
อื ม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หายไป
อ๋อเขาชื่อเก่าเขาชื่อจวงดวงดีอ่าอ่าอ่าแล้วก็หายไป
จวงดวงดี แล้วเขาก็หายไปคราวนี้ก็ไปรู้อีกทีที่เขาไป อยู่เด่นดอกประดู่หรืออะไรไปเป็น
เด่นเดอดูเดเด่นเดอดูดีดอนแดงอะไรของเขาน่ะ
เออ นะ นั่นแน่เขาก็ไปนั่นแหละ
อ๋อ
ไปตรงนั้นแล้วอ๋อเราก็เออ
เออ
เขาก็ไปสไตล์นั้นน่ะแต่คราวนี้สังทองเขาไม่ชอบตลกสไตล์นี้
อ๋อมันช้า
เออมันอืดอาด
เอออาหาร
เออมันไม่ทันกิน
อ๋อแกไวสังทองแกไว
เออ อืม
อันเนี้ยหลังจากที่มาเจอกันที่ในกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหม
เออมาเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
อาจารย์ดอนเนี่ยเขาเลยชวนพี่
เออ เออก็เลยว่าเอ้ยสั่ง
อ่ะ
บางทีเราไป
อ่า
สั่ง
อ่า
เฮ้ยมาเล่นตลกที่เราก็บอกเฮ้ย ไอ้หาตัวแกก็เยอะอยู่แล้วนู่นนี่นั่นจะได้หรือว่าเฮ้ยมาได้ได้เพื่อนได้ได้ได้
อ่าอ่า อ่า เอาแล้วตอนนั้นนะพี่อยู่วงดนตรีอะไรพี่อยู่ๆพี่ก็
ไม่ตอนนั้น
รับปากเขา
ไม่รู้เราว่างงานช่วงอะไรก็ไม่รู้ทำให้ชีวิตต้องหันเหก็ไปเป็นตลก
เออเอออ๋ออันนี้คือไปหาอาจารย์ดอนชวนก็เลยเอาซะหน่อย
เออก็ไปเริ่มต้น
อ่า
จากดอนพอเริ่มต้นจากดอนปุ๊บไอ้เหี่ยวฟ้าก็มี
อ่า
เพราะเหี่ยวนี่รู้จักกันมาจากวงจิรพันธ์อยู่แล้วเด๋อกลิ่นดอกพิกุลเกศแก้วกับแพงแสนเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ก็รู้จักกันมาเป็นต้นทุนอยู่แล้ว
ต้นทุน ทุนเดิมอยู่แล้ว
เขาก็ชวนไปแล้วก็ไป
อืม
เออก็ไปเรื่องเนี้ย ยังไม่พัฒนาเลยตอนนี้ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่
อ๋อเท่ากับว่าพี่ก็ไปกับอาจารย์เหี่ยวด้วย
หารู้ไหมว่า เด
อาจารย์ดอนด้วย
เออแล้วก็มาเด๋อดอกสะเดานี่แหละที่เด๋อเป็นคนให้กำลังใจ
อ๋อเดี๋ยวพี่ อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวไล่ก่อน จากหักเหมาก็คือมาอยู่กับอาจารย์ดอน
อืม
ได้สักพักกันแหละ
อืม
ได้นานไหมคิดว่าตอนจำได้ไหม ถึงปีไหม
ถ้าถาม ไม่น่าถึงนะ
ไม่ถึงเนาะเอาหลักเป็นเดือนดีกว่าเนาะ
อืมไม่ถึงนะ เออไม่ถึงนะบางที
อ๋อแล้วยังไงอีท่าไหนลงจากอาจารย์ดอน
มันก็บางทีมันตลกบางทีมัน มันไม่เหมือนกับลูกทุ่งอ่ะ
อ่า
บางทีมันมีเอ้ยไอ้นี่ไม่ค่อยอยากเล่นกับกู
อ่า
ไอ้นั่นเงี้ย
อันนี้เข้าใจ
จับคู่ไม่ถูกไอ้นู่นไอ้นี่แบบ
ได้ บางทีเล่นไม่เข้ากัน
เออไม่เข้ากันมันหมางกันอะไรเงี้ย
เออ เออ
เราก็เลยเออไม่สบายใจดีกว่าเฮ้ย
ก็เลยพี่ลง อืม
เออจวง
เออ
เออเดี๋ยวฉันหยุดก่อนดีกว่านะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ คือพูดง่ายๆพี่น่ะมีพื้นฐานมาจากอาจารย์สังทองอยู่แล้วคือการวิธีการพูดเล่นตลกเลยพอดีอาจารย์ดอนเนี่ยเขาก็เห็นว่าอ้าวมึงเล่นได้นี่หว่าอ่ะมา
อ่า ใช่ อืม เออได้กูก็คอยรับมึงได้อย่างนี้นะ
เออมาเข้ามาปุ๊บปั๊บ
อะไรเงี้ยนะ
แล้วหลังจากลงอาจารย์ดอนก็ไปอยู่อาจารย์เหี่ยว
เหี่ยวฟ้า
อยู่นานไหม
ไม่นานเหมือนกัน
ไม่นานเหมือนกันนะ
เออไม่นานนะไม่นาน
อาจารย์เหี่ยวฟ้า
ถ้าอยู่เด๋อก็นานกับเพื่อน
ไอ อาจารย์เหี่ยวนะทำไมถึงออกจากอาจารย์เหี่ยว
ไอ้เหี่ยวก็หมายถึงว่าบางทีการเงินไม่ดีเพราะคนมันเยอะ
อันนี้เข้าใจ
อืม
อันนี้ผมเคยรู้มาก่อน
เออคนมันเยอะ
ระบบของอาจารย์เหี่ยวก
ระบบของเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
็ เข้าใจ
อืมมัน
บ้านแกอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจด้วย
นั่น ไม่ค่อยดี
พี่ก็เลยลงจากไปบอกเขาไหมลาไหมหรือลงเลย
อ่า ลงเลยไม่ได้ลานะไม่ได้อะไรเงี้ยนะเพราะมันมีตัว
ไม่ต้องบอกเบิกแล้ว มันเยอะแยะ
ตัวปูมันมีกันหลายคนอยู่ไง
สารพัด
เออกันนี้ที่มันให้เราไปก็หมายถึงว่ารู้จักกันอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วพี่ลงจากอาจารย์เหี่ยวเสร็จแล้วไป อาจารย์เด๋ออาจารย์เด๋อนี่ก่อนพี่ยุ้ยใช่ไหม
หม่อมเหยินหรือเปล่าหม่อมเหยินด้วยนะหม่อมเหยินนี่ออกกำลัง
อ่า
หม่อมเหยินนี่เฟี้ยวๆเลยนะ
อ่าใช่
ใส่สูทเลยนะใส่สูทเลยนะอะไรมาตรฐานปองฮา
อ่าเพราะ อ่าพี่เดฟ
แล้วก็ เดฟ
อืม
แล้วก็นั่นเนี่ย
คือพื้นฐานพี่เดฟรู้จักกับพี่มาตั้งแต่พุ่มพวงอยู่แล้ว
เนี่ย แต่เขาไปนั่งคุยที่บ้านหม่อมเหยินนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาไปนั่งคุยวิธีการแกก็จะบอกนะจากนี้นี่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 แกก็จะชี้แนะบอกกล่าว
อยู่อยู่กับ
ว่าต้องแบบเนี้ย
อยู่กับ อาจารย์หม่อมเหยินก็ไม่ได้นานเท่าไหร่เนาะ
ไม่นานเท่าไหร่
แล้วลงแล้วบอกเขาไหมล่ะ
บอก
บอก
บอกเพราะว่ามันอย่างเงี้ยตลกอะบางทีมันไม่เข้าขากันเอ้ยนี่นู่นนี่นั่นนะเนี่ย
อืม อ่า เล่นไม่เข้ากัน
ไม่ก็อะไรเนี่ย
บางทีก็รู้สึกเอ้ยไม่สบายใจมั่งอะไรมั่ง
แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรพี่นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่นะ
อ่า
ไม่ได้ว่าเพราะว่ามีมาจากเขารู้อยู่แล้วว่ามาจากวงสังทองเขารู้อยู่
เสร็จเสร็จแล้ว พอนี้เข้ามาอยู่อาจารย์เด๋อใช่ไหม
เด๋อนี่เขาเป็นคนให้กำลังใจคน
แล้ว ไม่แล้วพี่ไปรู้จักอาจารย์เด๋อยังไงอีท่าไหนก่อน
ก็เด๋อเนี่ย มันคล้ายๆว่ามันรู้จักกันมาเป็นทุนอยู่แล้วไง
อืมอืมวงลูกทุ่งหรืออะไรพวกนู้นนี่นั่นอ่า
วงลูกทุ่งอะไรเงี้ย บางทีเราตั้งใจไปอยู่เงี้ยแบ็คเดอเราไปดาราเลยนะ
อ๋อไปดาราวิลล่าอะไรพวกนั้นน่ะอืม
แกไป ดาราวิลล่านี่ก็ไม่ตั้งไอ้เหี้ยเด๋อ โอ้วันนี้พี่เด๋อไม่ได้เข้า
อ่า
อะไรเงี้ยก็ไม่เจอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปใหม่ก็มาตรงปั๊มน้ำมันมันจะมีปั๊มน้ำมันไง
อ่า อ่า
แล้วก็ไปคุยเอ้าเฮ้ยจากมาไงวะ
อืม
บอกเอ้ยมันอยากเล่นตลกกับแกนู่นนี่นั่นก็นั่งคุยกันนู่นนี่นั่นนั่งคุยกันไป
อ่า
เขาก็บอกชาวนะไอ้ตีหน้าขาวไอ้สังอะไรต่ออะไรพวกนี้ไอ้ลุงเพชร
อาจารย์ตึง
ไอ้ตึงนี่ที่หลัง
อาทีหลังใช่ไหม
ตึงยังไม่เล่นตึงยังไม่เล่น
แล้วก็มีอาจารย์เพชรโพธิ์ทองอันนั้นก็อ่า
นั่นก็
กับพวกกันนั่นแหละ
แต่คนนี้ เด๋อเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจคน
อื
เพราะว่าตลกวิลล่าดาราไอ้นี่ลงไปไอ้นู่นขึ้นบางทีเล่นมุกเดียวกันนะ
ม อืม อ่า อ่าอ่า
เด็กเสิร์ฟต้องบอกพี่เขาเล่นไปแล้ว เฮ้ยทำไมไม่ขำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ เออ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 เขา
เด็กเสิร์ฟมันจะบอก
เพราะมันเล่นหลายคณะนี่
เพราะมันตลกไอ้นู่นขึ้นไอ้นี่ลงไอ้นู่นขึ้น
อ่า
บางทีเราไม่ขำเด๋อก็จะบอกเฮ้ยอย่าไปน้อยใจเพื่อน
อ่า
ตลกมันบางทีมันไม่ขำไปตรงเหมือไปหรอก
อืม
มันก็นั่นแหละรักจำกันไปตรงนู้นตรงนี้ไม่เป็นไร
อืม
อย่าไปซีเรียส
อืม
เขาจะให้กำลังใจตอนแบ่งเงินก็นั่งคุยกันสักพัก
อืม
จากกับเจ้ากันนะ เดี๋ยวเป็นคนที่ให้กำลังใจคน
โอ้พี่ก็อยู่กับอาจารย์เดอเยอะสักพักนะ
ได้
เอออยู่ในช่วงแล้วจุดเปลี่ยนเลยที่พี่
ใช้ได้
ลงจากอาจารย์เด๋อบอกไหมลาแกไหม
ไม่แน่ใจ
ก่อนที่จะไปอยู่กับพี่ยุ้ยอ่ะ
เออ ไม่แน่ใจว่าบอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่ว่าคือสิ้นสุดก็
มาอยู่เนี่ยมาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย
อ่า
ไอ้ยุ้ย ให้คนมาตามเลย
เอาแล้วนี่ไปพี่ยุ้ยไปรู้จักพี่มาจาก
อ๋อเขารู้อยู่หลังทองอยู่แล้ว
ทุนเดิม อ๋อ
เขารู้อยู่สังทองอยู่แล้ว
เออเออคือที่พูดมาหมดเนี่ยก็คือมันเครือข่าย
เออมัน
เดียวกันทั้งหมดแหละทั้งลูกทุ่งทั้งตลกอะไร
มันรู้จังแล้วเนี่ยเขาให้ไอ้อ้วนน่ะไอ้อ้วนมาตามอ่ะพี่จ้า
อืม อ่า
พี่จ้า
เออ
พี่ยุ้ยเดินมาตาม
อ่า
เนี่ยเราก็บอกเอ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
เอออ๋อ
เราก็เลยไปนะเพราะอายุก็ชอบเล่นเรื่อง
ก็ เออเพราะ
ก็จะคุยกันไปคุยกันมาปั๊บ
อื
อะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นเขาปากไม่ค่อยดี
ม อืม
เนี่ยเรา
ก็แต่ว่าภาพติดตาพี่น่ะคือกับลุงยุ้ย
ใช่ใช่
ยุ้ยยิ้มสยามไง
ตะลุยตลาด ตะลุยตลาดตลกอ่ะ
อ่า
<laughs> นั่นแหละ
ภาพติดตาพี่ศักดิ์คืออยู่กับลุงยุ้ยไง
เออยุยลุย
ยุ้ยยิ้มสยามไง
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยก็คือที่มาที่ไปของพี่ศักดิ์ที่พี่ศักดิ์เป็นตลกด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นพิธีกรเป็นนักร้องนะแกเป็นตลกด้วยนะทุกคน
อืมอืม ใช่พี่เป็นตลกด้วย พื้นฐานจากสังทองเป็นคนมอบให้สิ่งพวกนี้
อ่า อ่า แล้วพี่อยู่กับพี่ยุ้ยนานไหม
ก็ถือว่านานนะ
จนได้แยกกันแบบไหน
เออนานเออ
แยกแบบอาชีเนาะเออเออใช่
แยกอาชีอาชี เพราะอาชีเนี่ย เราก็เป็นคนชี้นำแล้วก็ชี้แนะ
อ่า
วิธีการพูด
อื
ไอ้พูดแบบนี้ดีแล้ว
ม เออเออ
เออเนี่ยเพราะว่า
เสียงใหญ่
มันจะแยกรถกันไง
อ่า
เราจะนั่งรถของเตี้ยโภชนารถบรรทุกอุปกรณ์
อ่าอ่า อ่า
พี่จะนั่งกับไอ้ฉี
อ๋อ
นั่งไปนอกนั้นเขาไปรถเก๋งกันตะคนละคันสองคันอะไรแบบนี้
สรุปก็คืออยู่กับ อ่ายิ้มสยามเสร็จแล้วก็มาอยู่กับอาชีเสียงหล่อ
อ่า อืม
น่าจะเป็นคณะ
จุดสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย สุดท้ายนะ
สุดท้ายแล้ว
ในวิดีโอใน YouTube มีทุกคนไปหาดูอาชีเสียงหล่อก็จะเจอพี่ศักดิ์หลายม้วนนะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสุดท้ายแล้ว
นั่นก็ตอน นะครับก็จะมี อาจารย์หงจีนเป่า
โอ้วันนี้รุ่นวายแล้วรุ่นเนี้ย
นั้น <laughs> รุ่นวายเลยนะ
รุ่นนี้ไม่รอดแล้วฉีไปไม่รอดแล้ว
<laughs> เออนะ
เออไปไม่รอดแล้ว
มันต้องรุ่นก่อนๆอ่ะ
เออนั่นแหละไม่เป็นไร
โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะชีวิตต่างๆของพี่ศักดิ์เนาะ
เออ
ก็เต็มอิ่มเลยนะครับทั้ง 2-3 คลิปเลยที่มอบให้กับ FC ที่ยังคิดถึงพี่ศักดิ์อยู่เนาะ
ขอบคุณมาก
นะครับมาธีรศักดิ์น้ำเพชรนะครับก็ติดต่อประสานงานวงดนตรีลูกทุ่งวงดนตรีวาไรตี้นักร้องรับเชิญตลกดัง
นะ เนี่ย ได้ เนี่ย ก็
อะไรก็แล้วแต่
พี่ทำอย่างนี้มานานแล้วจริงๆอ่ะตั้งแต่พุ่มพวงเสียชีวิตพี่ก็
อ่า อื
เหมือน organize ดีๆนักร้องอยากจะดูใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแกรมมี่อาสยามใครก็ได้ที่นึกว่าอยากจะดู
ม organize อ่า อืม
แล้วพี่จะสื่อสารเป็นตัวแทน
พอดี เราคุยกันมานานจนไฟจนแสงมันลงนะ
<laughs>
<laughs> โอเคขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ครับคลิปหน้าไว้พบกันใหม่เนาะมีโอกาสพบกับพี่ศักดิ์ใหม่นะครับ
ขอบคุณ ได้
ครับผม
ขอบคุณน้องบอยมากขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับ
ครับผมพี่สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ